ผู้หญิงคนนี้ถอดถุงมือออก ก็พบว่ามือมีแค่สามนิ้วเท่านั้น เมื่อถอดรองเท้าออก นิ้วเท้าก็มีนิ้วเดียว เธอสั่งให้ทุกคนถอดวิกออก พบว่าทุกคนหัวโล้นหมดเลย รวมถึงเธอด้วย ในขณะที่มีเด็กแอบดูอยู่ และเห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้น เธอแกะอะไรบางอย่างที่หัว มันก็คือหนอน แล้วเธอก็โยนใส่ปากแบบแซบๆ เพราะเธอคนนี้คือหัวหน้าแม่มดที่วางแผนจะกำจัดเด็กทุกคนบนโลก จู่ๆ มีแม่มดสงสัยว่าจะทำได้ยังไง เธอรู้สึกคำถามไม่เข้าหู จึงช็อตไฟฟ้าใส่จนร่างสลายไปเลย เธอได้นำยาบางอย่างออกมา มันคือยาทำให้เด็กกลายเป็นหนูเมื่อกินเข้าไป แม่มดก็ทำท่าปูหนีบด้วยความดีใจ จู่ๆ เธอได้กลิ่นเด็กอยู่ในห้องนี้ จึงรีบใช้จมูกดมไปรอบๆ เธอยกเวทีด้วยสองมือ แล้วเหวี่ยงทิ้งอย่างกับขวดน้ำ และเธอพบว่ามีกลิ่นออกมาจากท่อ จู่ๆ มีคนมาเคาะประตูเรียก นั่นคือเด็กที่เคยกินช็อกโกแลตของแม่มดไป แล้วมาขอเพิ่ม แม่มดก็ใส่วิกกันอย่างไวเลย เธอได้หลอกให้เด็กเข้ามาเอาขนม โดยที่เด็กไม่รู้เลย เพราะมันคือการยื้อเวลาให้ครบ ห้า นาที จู่ๆ เด็กก็ชักกระตุกอย่างแรง และตดจันแด้งลอยสูง ในที่สุดเขาได้กลายเป็นหนูไปแล้ว หัวหน้าแม่มดได้สั่งให้จัดการกับหนูทุกคน ก่อนไล่เหยียบหนูกัน หนูสีขาวได้รีบวิ่งเข้าไปช่วย แล้วลากกลับมาที่ท่อระบายอากาศทำให้แม่มดเจอเด็กอีกคนที่ซ่อนอยู่ เธอลากเด็กออกไปด้านนอก แล้วพยายามจะให้เด็กกินยา แต่ไม่สามารถเปิดปากได้ เธอจึงเปลี่ยนใหม่ไปหยอดที่หูแทน เมื่อหยอดไปแล้ว จู่ๆ เด็กก็เริ่มชักกระตุก และตดจนลอยฟ้า ร่างกายของเขาก็ค่อยๆ กลายเป็นหนูทันที เขาได้รีบวิ่งหนีแม่มด แต่ก็ถูกจับหางไว้ หนูขาวเลยรีบวิ่งมาช่วย และกัดนิ้วแม่มดไปทีหนึ่ง แต่แม่มดก็ตามมาทัน และยืดแขนเป็นลูฟี่เข้าไปในท่อ แต่ด้านหน้ามีพัดลมอยู่ จู่ๆ พวกเขาก็ล่วงลงไปด้านล่างทำให้แม่มดโดนพัดลมปั่นแขน แล้วรีบดึงกลับด้วยความเจ็บปวด